ก่อนจะไปเข้าคลิปนะครับผมวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยนะฮะเราจะมาเล่น Hayate กันแต่ว่ามันมีประเด็นอยู่ประเด็นหนึ่งนะครับผมซึ่งมันเป็นประเด็นเกี่ยวกับฟอสเคปแล้วก็ขวานเฮียวงะนะครับผมว่าพี่เล่น Hayate ควรออกอะไรหรือควรออกทั้ง2อย่างดีผมจะเล่าแบบอธิบายสั้นๆเลยนะฮะ skill หนึ่งของ Hayate สามารถทำเอฟเฟกต์ของฟอสเคปและเฮียวงะได้นะครับผมอันนี้ผมไป test มาให้ดูแล้วนะฮะแต่ว่าขี้เกียจอัดวิดีโอ test นะฮะเอาเป็นว่าไปดูในตัวเกมแล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่นเป็น Hayate สายขวานเฮียวงะนะฮะไม่พึ่งฟอสเคปนะครับผมและถ้าถามว่าพี่ฟอสเคปกับเฮียวงะเนี่ยออกทับกันได้หรือเปล่านะฮะออกได้นะครับผมเป็นสิ่งที่ไม่ทับกันนะฮะเพราะว่าฟอสเคปความสามารถของมันก็คือยิงโดนแล้วมันจะกระจายเป็นวงนะฮะใครที่มาเหยียบเนี่ยก็ติดไปด้วยนะแต่เฮียวงะก็คือใครที่โดนดาวกระจายของเราเนี่ยจะ slow นะครับผมแต่จะไม่กระจายเป็นวงนั่นเองนะฮะซึ่งมันสามารถออกด้วยกันได้โอเคก็ประมาณนี้แต่ ซึ่งเพราะความสามารถมันคล้ายกันแบบนี้นะฮะส่วนตัวผมเลยมองว่ามันออกด้วยกันไม่คุ้มนะครับผมถ้าจะออก2ชิ้นนี้เนี่ยนะฮะผมแนะนำให้ออกชิ้นเดียวชิ้นใดชิ้นหนึ่งแล้วก็ไปออกเป็นดาบแดงดีกว่าเอาความแรงคลิขาวให้มันสุดๆไปเลยนะฮะโอเคจบช่วงสาระนะครับผม <laughs> มีสาระกับเขาด้วยหรือว่าช่องเนี้ย
ขั้นเทพเว็บซื้อขาย ID เกม รวมทุกอย่างไว้ที่นี่ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็น item code ID เกมออนไลน์ และบริการใหม่ล่าสุด บริการเติมเกมส่วนลดที่ถูกที่สุด สามารถเลือกเติมเกมยอดฮิตได้แล้ววันนี้ที่ขั้นเทพลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผม
มาโอเค ซีซีไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่โอ้ยสบายเลยนะฮะมีแก๊กมีแก๊ก <laughs> ซีซีฝั่งตรงข้ามไม่ค่อยเท่าไหร่ก็ โอเคมอทอสลาวิวนะมอทอสลาวิวก็ถ้าลาวิวไม่มีติก็ไม่มีซีซีฮะสบายครับผมบอกเลยงานนี้นะครับตัวเดียวที่ผมเกลียดเลยเวลาเล่น Hayate ก็คือ Veera นะฮะ <laughs> ถ้าเจอ Veera นี่กดเลนเราบ่อยๆเนี่ยโอ้โห Hayate นี่เกิดไม่เกิดเลยนะครับเรียกได้ว่าชิบหายวายป่วงไปกันเลยเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยอย่างเป็นทางการนะฮะอยู่กับผมนี่จัสคนเดิมกับรายการ Just for Hayate นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่ผมเล่นได้โอเคในระดับหนึ่งนะฮะจะไม่บอกว่าตัวเองเล่นช่ำนะครับผมเพราะวันนี้ผมจะมาเล่นสายขวานกันนะฮะ โอเคก็ ดักป่าก่อนนะฮะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมันอาจจะมาก็ได้หรือว่าเราอาจจะได้บัฟแดงก็ได้ มันละน่าจะลากเอ้า <laughs> เพื่อนลากให้ซะงั้นโอเค <laughs> จบไม่น่าฟาร์มนะเมื่อกี้เห็น carry เดินมา เห็นลาวิวเขาเดินมาอยู่ buff แดงสงสัยเขาน่าจะลากนะฮะ เขาน่าจะฟาร์มจบเลนเรานี่แหละนะครับ โอเคนะฮะวันนี้ผมจะมาเล่น Hayate สายขวานนะครับผมซึ่งโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ผมไปลองสายฟอสเคปมาแล้วนะครับซึ่งมันก็โอเคแหละฟอสเคปนะฮะแต่ผมไปรู้อีกอย่างมาเว้ยว่าสายขวานเนี่ยนะฮะ skill หนึ่งของ Hayate นะครับเวลาเราปาเนี่ยโดน อันนี้มีฮาอันนี้มีฮาอันนี้มีเฮอันนี้มีเฮอาจจะปลาเฮ first blood first blood เอาละครับเอาละครับเอาละครับลาวิวทำอะไรเพื่อนกูฮะทำอะไรเพื่อนกูฮะ โอ้โหมอทอสจะตายอ่ะมอทอสจะตาย <laughs> ป่ามันมาแล้วปะเนี่ยป่ามันมาแล้วปะ เสียวอยู่ แต่ขอปลาเฮ้ยมันจะเฮ้ยมันน่ากินซะเหลือเกินนะครับอ่ะโอเคคือความสามารถของเฮียวงะนะฮะมันบอกว่าตีธรรมดาโดนจะติด slow ใช่ปะแต่ Hayate มันนี่ไงป่านมาละ Hayate มันพิเศษตรงที่เราถอยก่อนนะฮะกูจะพูดก็ไม่ได้พูด มันพิเศษตรงที่ skill หนึ่งของเราเวลาปาออกไปมันติดเฮียวงะเลยนะฮะท่านผู้ชมอ่ะผมจะมา test ในคลิปนี้ให้ดูเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าผมไป test ในเรียกได้ว่าการทดลองการทดลองมาแล้วนะฮะชิปหายแล้วฟอร์เรนกูตายโอ้ my god โอเค โอ้ เอาวะเอาวะเอาวะเดี๋ยวฮะหลังป้อมไว้ก่อนหลังป้อมไว้ก่อนนะโอเคก็ประมาณนี้แหละนะฮะผมก็เลยมองว่าขวานเฮียวงะคุ้มกว่าเพราะว่ามันได้กันเวทได้เลือดนะฮะ โอเคส่วนใครจะออกฟอสเคปก็ไม่ผิดนะฮะมันได้เนี่ย อยากมี ulti จังเลยว่ะอยากมี ulti จังเลย ฟอสเคปมันได้ลด cooldown นะแต่เฮียวงะไม่ได้นะฮะโอเคก็แล้วแต่นะผมไม่ได้บอกว่าออกฟอสเคปแล้วผิดนะ โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ อ้าว ฟิกรอดอยู่มันจะเอา โอ้ นึกว่า โอเคอาเรียนมาเก็บงานสวยสวย assist มา2เลยฮะช็อตนี้ <laughs> จบการอธิบายสาระไปเพียงเท่านี้มาเข้ามาอยู่กันในตัวเกมนะฮะฝั่งเราไม่ใช้เป็นฟอร์เรนฟาร์มด้วย <laughs> ฟอร์เรนฟาร์ม <laughs> เฮ้ยผมว่าอาเลนเอ้ย ได้เมดได้เมดได้เมด ไปแล้วว่ะฟิกว่ะฟิกว่ะเอาว่ะเอาว่ะโอเคปลาเอ้ย ทำไมมึงปลาไปทางนั้นวะ Hayate ฮะ ปลาอยู่ปลาอยู่ปลาธรรมดานี่แหละ เรียบร้อยไม่ได้ kill สัก kill เลยฮะแต่ assist ไป4แล้วฮะ <laughs> assist ไป4แล้วไม่ได้ kill สัก kill เลย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้นี้ระบบที่ผมบ่นก็มาอีกรอบแล้วฮะท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนที่ผมจะปาแต่มอทอสอ่ะผมกดแบบไม่ได้เล็งแม่งปาลงล่างเฉยโอเค นี่ขนาดมอทอสแบบยืนอยู่ต่อหน้าเรานะ มันไปล็อกใส่ creep ตัวเล็กเฉยนะ creep lane นะฮะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะแก้นะระบบเนี่ย น่ารำคาญจัด โอเคระวังเพื่อนอุ้ย เกมนี้เราเดี๋ยว เกมนี้โอ้ยจะง่ายจะบอกว่าเราเล่นง่ายก็ไม่ชัวร์นะฮะไม่ชัวร์ ต้องให้ฝั่งตรงข้าม CC ใช้จุดใช้ skill CC ให้หมดก่อนแล้วก็เราค่อย ulti นะฮะผมมองว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นนะครับแต่โอ้โหดูกดเลนกูขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยวหลบว้าว ว้าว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  ลาวิวมึงยังไงล่ะฮะไว้เจอกันกลางๆเพื่อนไว้เจอกันกลางๆเกม หลังป้อมไว้ฮะ มันเข้ามาไม่ได้หรอกคลิปใหญ่ยังไม่มีโอเค นี่ save เขาเรียกว่า save my life มีปะเนี่ยเอ้ยมีเฮ้ย ปะโตโตโตเฮ้ยเพื่อนบวกกันอีกแล้วบวกกันไม่หยุดไม่หย่อน <laughs> บวกกันไม่หยุดไม่หย่อน โอเคตามฮะตามแก๊กตึงแก๊กกูอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคแก๊กมาแล้วฮะเอามาสักตัวมาสักตัวตัวไหนก็ได้ตัวไหนก็ได้ได้ไหมได้ creep ว่ะโอ้โหสุดยอดจัด <laughs> ได้ creep เอาว่าแล้ว เดี๋ยวอาเลนเราก็มาใช่ปะ อาเลน offlane นี่ว่ะโอ้โหมาถึงนี่ดึงอุ้ยได้นาตยา ออกปั๊บ โอ้โห เก็บเลือดเพื่อความชัวร์เดี๋ยวแม่งลาวิว ulti มาโอเคโอ้ย ลาวิวยังไม่ตายเอามันเพื่อน <laughs> ได้เอาลาวิวค่ายนี้ด้วยนะฮะ ชิบหายแล้ว Airi ตีล่างเอา5 นาทีแล้วท่านผู้ชม ไม่ได้แตกนะเนี่ย เราต้องไปกันให้ก่อนเราต้องไปกันให้ก่อนนี่คือการเดินเกมแบบเซียนอย่าไม่ให้ทำอย่ากระทำป้อมฉันอย่ากระทำป้อมฉัน <laughs> โอเคฮะ มาเราจะไม่ยอมเสียป้อมเด็ดขาดนะครับ เราต้องมองเกมด้วยนะฮะท่านผู้ชม เมื่อกี้อาเรนตายอยู่เราต้องมาล้างก่อนเฮ้ยเดี๋ยว วงขึ้น อยู่นี่เองเหรอ ว้าว โอเค เขายังไม่สลับเลนนะเราก็ยังไม่สลับฮะ อย่าเพิ่งสลับ แต่ย่าเคลียร์กลางไวมาก ต้องรีบไปบนละต้องรีบละต้องรีบเลย โอ้แตกปะเนี่ย ชิบหายแล้ว โอ้ไม่รอดว่ะ แตกปะแตกจริงด้วยโอ้โหลาวิวแอบเนียนนะแอบแซบแอบเนียนแอบแซบ เอาปะล่ะนี่ฮะในพุ่มในพุ่มในพุ่มโดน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 มีก็อยู่มีก็อยู่ โอเค เมื่อกี้ เฮ้ย นั่นไงโดนแล้ว ตายหลบ ระวังเมาทอสเสียบนี่ไงมันจะเสียบเรามันจะเสียบเรามันจะเสียบเรา เขารอเสียบเราเขารอเสียบเรามีเหินมีเหินมีเหินเฮ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้โหอะไรของมึงวะเนี่ยป้อม <laughs> กูออกจากระยะช่วยกูออกจากระยะแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้โห เมื่อกี้อะไรวะผมออกจากระยะแล้วผมเดินเข้าออกแล้วเดินเข้าออกแล้วเดินเข้า <laughs> ผมนึกว่ามันโอ้โหผมนึกว่ามันออกให้แล้วมันไม่ออกให้ แตกไปซะอีป้อมบ้าป้อมเวนป้อมเลวไปแล้วฮะ <laughs> เกือบดองเกือบตายว่าป้อม โดนไป4นัดอะโอ้ย มาครับผมสลับเลนละจ้า117ฮะ ไปลุยสลีสติงมาก่อนเลยนะฮะก็เซตก็เซตเดิมนะฮะแค่เปลี่ยนฟอสเชปตรงฟอสเชปเป็นเฮียวงะแทนนะครับผมซึ่ง เรียกได้ว่าเฮียวงะเนี่ยมันมีการเวทให้ด้วยนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามันคุ้มนิดหน่อยนะฮะอุ้ยเพื่อนโดนปิด เอ้าเมื่อกี้เหมือนเห็นบัฟฟ้าเกิดไม่เกิดหรอ เพื่อนโดนปิดแล้ว น่าจะใช้ skill ไปหมดแล้วนะ โอเค ulti พร้อม ใจพร้อมเราทำได้ ขอ triple kill เอาไม่ได้เหรอ อ้าวคนได้เป็นฟอร์เรน <laughs> วัด <laughs> ฟอร์เรนเป็นคนได้เฉย อ้าว แล้วเราได้มา kill เดียว เนี่ยเราเพิ่งได้2 kill ฮะ oh my god เมื่อกี้ฟอร์เรนลำตายหมดเลยเหรอ โอ้โหเรียกได้ว่าผมก็ลำนะเมื่อกี้ นะครับ โอเคอยู่3อุ้ยเราทำไมป้อมมันเลือกจริงแต่เราวะเนี่ย ดาวกระจายแน่เลยมันชิ่งไปโดนนาตาย่า ระวังหมีด้วยนะฮะมาแล้วมาแล้วหลบปั่น เดี๋ยวอัน เอ้า รอดปะแก๊กไม่น่ารอด หมีไม่ได้เล่นคีหมีเล่นจอกเกาะสลีสติงมา โอเคขึ้นขวาน คือเมื่อกี้ท่านผู้ชมไอ้ วง ulti หมีอ่ะโดดมาแล้วกดตีทีนึงมันจะปั่นใช่ปะหมีอ่ะ คือมันปั่นกว้างขนาดนั้นเหรอวะ <laughs> ผมอยู่ไกลตัวมันมากเลยนะผมยังตาย โอ้โหผมอุตส่าห์เก็บ skill ไว้แบบ คือยังไงคิดว่าตัวเองก็น่าจะรอดแล้วเมื่อกี้ถ้าหมีมานะฮะเพราะว่ามันหมด skill พุ่งละ โอ้โหแต่มันปั่นกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> วงมึงกว้างขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหตายเฉยอ้าว โอ้โหยังไม่เข็ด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 ยังเอาฟอร์เรนเอาฟอร์เรนแพ้หมี what the fuck แก้แค้นให้แล้วมีเนี่ยนั่นแหละหลบ อุ๊ยนี่ตัวนี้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 สำคัญตัวนี้สำคัญอะเจ้าฮู bye bye เรียบร้อยเรียบร้อยฮ่าฮ่า มีไหมไม่มีโอเค นาตาย่าครับผมบอกเลยว่าขาตายนี้ Hayate อย่างชอบฮะ แต่ว่าก็ระวังเวลาเราแบบ ลำเข้าไปแล้วมันปล่อย skill 2อัดหน้าด้วยนะ <laughs> อันนั้นก็คือนรกเหมือนกันนะบางทีฮะ <laughs> ไปดาวกระจุยครับ ดาวกระจายไม่ใช่สิ skin นี้เป็น skin เรียกได้ว่า เราจะพูดเสียงดั้งเดิมนะฮะเมื่อก่อน Hayate มันใช้เสียงนี้แหละนะฮะแต่ตอนนี้คือใช้เสียงเดี๋ยวเสียงไทยอุ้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 ย ตายสมอทอสเรียบร้อยหลบครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเดี๋ยว อ้าว มึงยังไม่ตายเหรอ เมื่อกี้เดี๋ยว ฟอร์เรนฟอร์เรนขอ ฟอร์เรนฟอร์เรน เอาหมดนั้นนะเอา สรุปเอาเดี๋ยว ฟอร์เรนฟอร์เรน ลำเอา สรุปฟอร์เรนกูลำเป็นปะเนี่ย โอ้โห ออกขวานออกตัดเลือด ฟอร์เรนตายไป5แล้ว <laughs> ฟอร์เรนตายไป <laughs> เมื่อกี้คือแบบทำไมผมดูฟอร์เรนมันแบบงื้องักวะท่านผู้ชม ฟอร์เรนลำไม่เป็นหรอ แล้วนายหยิบมาป่าเนี่ยนะ โอ้ my god เอาแล้วมันงานหยาบ late game สิครับ ถ้าแบบนี้ฮะ มันจะงานหยาบ late game เอาดิ <laughs> งานหยาบ late game แน่ๆ Airi อยู่ตรงนี้กับน้องนาตาย่าครับผม โอเค เราต้องเคลียร์ล่างก่อนฮะ โอ้ว่ะ คือเมื่อกี้ถ้าฟอร์เรนลำถ้าฟอร์เรนช่ำนะ ผมบอกเลยนะ ได้หมดเลยนะ ได้หมดเลย <laughs> แต่แบบ คือแบบปลาดอกแล้ว เดี๋ยวมีเอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนตาย โอเค ตาย ผมไม่ตาย มี heal recovery พัด สวน true damage แต่จับเคยเห็นปะล่ะ เคยเห็นปะล่ะ เออซูจิโกยเดสเนตี dark เลยเหรอ จัดไป จัดไปครับ โอเคฮะ มังกรเล็กไปด้วย dark ไปด้วยนี่โคตรเท่นี่ฟอร์เรน เอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้ถ้ากูดูไม่ผิดมึงปาดอกไม่โดน dark ใช่ปะฟอร์เรน <laughs> ฟอร์เรนกูเป็นปะเนี่ย เอา dark มาอยู่กับเราฮะ เมื่อกี้ฟอร์เรนดอกไม่โดน dark นะผู้ชม โอ้โห dark ตัวอย่างใหญ่มึงดอกไม่โดน เดี๋ยว กูว่ามีกลิ่นละ กูว่ามีกลิ่นแปลกๆทะแม่งทะแม่งละ <laughs> กลิ่นแบบทะแม่งทะแม่งแปลกๆ โอ้ยพ่อมดจริงๆ ตอนนี้พ่อมดเอา buff ฟ้าเลยก็ได้นะ แต่ไม่เอาฮะ เนี่ย มังกรมึงก็ยังดอกโดนนี่หว่า แต่ทำไมมึงดอกไม่โดน dark วะ <laughs> ผมตาไม่ได้ฝาดใช่ไหมท่านผู้ชม เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมดโดน อย่าทำพ่อมดผม อย่าทำพ่อมดผม ดักๆไว้ก่อนฮะอุ้ยเขาเล่นกลางเขาเล่นกลางอุ้ยอาเรียนแข่งอยู่อาเรียนแข่งใจ ซื้อ skill หมดแล้วใช่ไหม รำปะปัมปะรำปะพา ขอสักทีเถอะมอทอส ตื้อ bye bye โอ้โหช็อตนี้ต้องยกความดีความชอบให้อาเรนฮะ เมื่อกี้อาเรนโดนลุมแล้วก็น่าจะซื้อ skill ได้หมดเลย แต่ล่างดันฮะ ผมเห็น Airi แวบ minimap นะ ผมเห็น Airi แมปแวบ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 ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้ววะ ไม่เห็นละ ไปไหนแล้วไม่รู้ อุ้ยโผล่บนแล้วฮะกัดแสดงว่าเขากลับบ้าน งั้นเราดันล่างไปเลยฮะ น่าจะรอดกันอยู่มั้ง คิดว่านะ <laughs> ผมไปตอนนี้ก็ไม่น่าทันเดี๋ยวผมดัน wave มานี้เดี๋ยวช่วยดัน wave นี้มาแล้วกัน มา ตีสดงดเชื่อเบื่อทวง ตีสดงดเชื่อเบื่อทวงอดจัดบ้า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 ยังไง มันได้อยู่นะ อยากจะเป็นโกโก้คันอย่างนั้นเหรอ <laughs> มีคันนมสดตาย bye bye ลาก่อย เนี่ยคุณผู้ชมเอ้ย เราไม่ได้พูดถึงไอ้นี่เลย ผมได้ขวานมาใช่ปะเดี๋ยวท่านผู้ชมผมจะหาโอกาสใช้ดูนะ ผมจะหาโอกาสใช้ดูแล้วท่านผู้ชมดูเท้าศัตรูฝั่งตรงข้ามดีๆนะเวลาเราปา skill หนึ่งนะฮะท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามปาให้โดน ตรงนี้มีปะอันนี้นาตายาอันนี้เราตีธรรมดา ตีธรรมดา slow อยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมปั๊บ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 เนี่ยเห็นไหม slow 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 เห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> โอ้ย ไม่เป็นไรเข้ามาสิถ้ากล้าเข้ามาก็มาโอเค เล่นล่างดีกว่าฮะ คือเนี่ยเห็นไหมเราตีธรรมดาก็ slow skill หนึ่งก็ slow เดี๋ยวต้องหาอะไรชัดๆกว่านี้วะ ขอปลาชัดๆนั่นเห็นไหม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 ไอ้นี่กับแพนด้าโดนไปนะฮะ skill หนึ่งเรา ติดปุ๊บคือ slow เลย เนี่ยผมเลยมองว่าเฮียวงะมันโอเคกว่าฟอสเคปนะฮะแต่ว่าถ้าจะเล่นฟอสเคปก็เล่นได้นะแต่ โอเคผมต้องอันนี้แล้ววะ เคลียร์ตัวนี้ก่อนฟึบผมต้องเซต ขายเราต้องมือไวนิดนึงนะฮะอันนี้เดี๋ยว <laughs> มาปุ๊บ <laughs> ซื้อของอยู่ ลำไปเลยมีก่อเกิดก็จ้าพุทธาขายโอ้ยจิ้มไม่โดนเชี่ยเดี๋ยว Dominating
An enemy has been defeated. Double kill. Your team destroyed a tower.
ไม่ตายครับ ไม่ตายฮะ แดบไปหนึ่งทีฮะ ไม่ตายครับ เพื่อนไปตีบ้านใหญ่ละตีช่วย จบแบบ perfect game perfect life ว้า เหรียญ ทอง carry ครับผม เหรียญทอง carry ฮะ damage 30% ครับ รับ damage ไป 17% เองฮะนี่คือว่าหลบได้ เยอะมากหลบตีนหลบ skill ได้เยอะมาก แรง <laughs> โอ้ my god โอเคนะครับ ก็ โอเคไหมท่านผู้ชมว่าเนี่ยสายขวานนะฮะ โอเคช็อตสุดท้ายผมล็อกนะผมขายก่อเกิดเรียกได้ว่าผมจิ้มไอ้นี้ไม่ทันผมจิ้ม <laughs> ผมจิ้มขายไม่ทันนะฮะ <laughs> ถ้าผมจิ้มขายไวกว่านี้คือไม่ใช่ไม่ทันเนี่ยผมจิ้มไม่โดนมันเป็นอะไรไม่รู้หน้าจอนะฮะอันนี้โทษโทรศัพท์ตัวเองเลย <laughs> ระบบทัชคือแบบอะไรวะเนี่ยบางทีจิ้มโดนจิ้มไม่โดนนะครับก็นั่นแหละฮะถ้าเราสลับไวก็ อาจจะรอดก็ได้ฮะแต่ผมก็รอดนะผมก็รอดแต่แบบรอดแบบเกือบตายนะฮะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ Hayate สายขวานนะฮะผมมองว่าโอเคกว่าสายฟอสเคปนะซึ่งฟอสเคปหนึ่งเลยนะฮะมันได้เลือดน้อยได้เกาะน้อยนะครับแล้วก็มันได้ลด cooldown นะฮะ สิ่งที่มันดีก็คือมันได้ลด cooldown นี่แหละแต่ว่าเฮียวงะเนี่ยมันได้เลือดเยอะได้เกราะเยอะแล้วก็ได้กันเวทด้วยนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ไม่มีก็คือลด cooldown นะครับซึ่งผมมองว่า late game Hayate ถ้าเราออกเซตเนี้ยเซตแบบพวกสลิสติงเนี้ยมันก็มีลด cooldown ให้อยู่แล้วนะฮะแต่ว่ามันอาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าผมว่ามันเพียงพอเว้ยแล้วก็มันทำให้เราอึดพอมันอึดมากกว่าฟอสเคปอะท่านผู้ชมนึกภาพออกปะแล้วก็ใน fight เนี่ยคือ มันโอเคกว่านะฮะมันโอเคกว่านะฮะเวลาเราปาธรรมดาเนี่ยมันก็ติด slow แล้วนะฝั่งตรงข้าม <laughs> ถ้าเป็นตัวขาตายๆเยอะๆเนี่ยเราไล่แบบปาธรรมดาธรรมดาธรรมดานะฮะเขาก็เดินไม่ออกแล้วนะ <laughs> โอเคนะฮะก็ประมาณนี้แต่ว่าผมไม่ได้บอกว่าฟอสเคปไม่ดีนะมันก็ยังดีนะฮะสำหรับคนที่ยังอยากใช้อยู่นะครับก็ไม่ผิดนะครับเพราะว่าฟอสเคปเป็นอะไรที่ปาเข้าไปแล้วมันกระจายเป็นวงใช่ปะใครมาเหยียบก็ติด slow เลยนะฮะคือมันดีคนละแบบแล้วแต่เลือกแล้วกันแต่ผมมองว่าสายเนี้ยโอเคนะครับสำหรับผมนะครับแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะฮะไม่ว่ากันนะครับมาสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะนานๆทีจะได้ MVP มาโชว์ <laughs> See you next time. Bye bye.